จังหวัดตรังมอบโคกระบือให้คนพิการทางการเห็นและครอบครัว จำนวน เจ็ด ครอบครัว ครอบครัวละ สอง ตัว รวม สิบสี่ ตัว ตามโครงการการส่งเสริมของสมาคม ประชาคมคนตาบอดไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังนะคะ นายทรงกลดสว่างวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีมอบโคกระบือ ตามที่สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะคะ ได้มีกิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อมอบให้คนตาบอดในจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศนั้น ในส่วนของจังหวัดตรังนะคะ มีจำนวน เจ็ด ครอบครัว ครอบครัวละ สอง ตัว รวมทั้งหมด สิบสี่ ตัว สำหรับการมอบโคกระบือนะคะ ให้คนพิการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของนายกสมาคมคนตาบอดไทย ที่ได้ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ในภาคใต้นะคะ ประกอบด้วย ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา สตูล พัทลุง ตรัง กระบี่ นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานีนะคะ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ขณะนี้นะคะ ทางสมาคมได้ทยอยส่งมอบโคกระบือ โดยหลักการเลี้ยงและเงื่อนไข พ่อพันธุ์แม่พันธุ์โคกระบือนะคะ ที่ได้รับไป เมื่อตกลูกแล้วนะคะ สามารถจำหน่ายลูกโคกระบือได้ แต่ห้ามนำพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ไปฆ่าหรือขายนะคะ สำหรับการมอบโคกระบือให้กับคนพิการทางการเห็นและครอบครัวในจังหวัดตรังนะคะ เพื่อนำไปเลี้ยงต่อยอดสร้างรายได้สร้างอาชีพเสริม ตลอดจนนำไปขยายพันธุ์นะคะ สร้างรายได้ในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไป
ติดราวเหล็ก อืม เออ
ไอ้ดอกดาวเรืองนี้คุณกินได้ไหม
น่าจะต้องให้แกก้มลงมา
ดีอย่างนั้นน่ากลัว
อืม งูดีไม่เป็นไรให้คนดี
นั่นแสดงว่าคนแรงดีแล้วงูดีจัง พยศหน้า
ในส่วนของพิธีการนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วม มอบโค
เอาให้ที่รถก็ได้นี่หัวหน้าที่รถก็มี
รถก็ได้
ได้
ไม่ไม่เอารถไม่มีไม่มีดอกไม้